สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดของสมาชิก ท่านผู้ชมที่เกิดราศีสิงห์ครับ ดวงชะตาชีวิตของท่าน ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 ซึ่งเป็นปีพุทธศักราช 2565 หลังจากที่ ปีใหม่มาได้ถึงณวันที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ 15 วันนะครับ ผมก็วิเคราะห์ตั้งดวงในวันที่ 16 ให้กับสมาชิกที่เกิดราศีสิงห์ ที่อยากทราบข้อมูล อยากจะรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตกำเนิดของท่านในรอบเดือน มกราคม ผมก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ดวงดาวที่โคจร ส่งผลสัมพันธ์ลัคนาเกิดของท่านในรอบเดือนมกราคมเป็นเช่นไรก็มาดูการวิเคราะห์กันนะครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีสิงห์ครับ ท่านที่เกิดราศีสิงห์นะครับ ดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์โคจรสถิตอยู่ในราศีมังกรนะครับ ราศีมังกรซึ่งเป็นราศีอริครับ เป็นราศีอริอริในที่นี้คือมีอุปสรรคติดขัดนั่นเองครับ ก็ต้องควรระมัดระวังครับ ดาวที่ เมื่อดาวเจ้าเรือนส่งผลเสียในที่นี้ทำให้ปัญหาเรื่อง สุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ในรอบเดือนมกราคมครับ นี่คือท่านที่เกิดราศีสิงห์ครับ หลังจากถ้าดาวอาทิตย์โคจรเคลื่อนย้ายไปครับ ดาวอาทิตย์จะโคจรย้าย เข้ามาในตำแหน่งราศีกุมจะทำมุม 90 องศา กับดวงชะตาเพียงท่านในวันที่ 17 ครับ ถึงจะส่งผลดีขึ้นให้กับสมาชิกนะครับ ดวงดาวที่ทำมุมเล็ง 90 องศาดูแล้วก็คือดาวพฤหัสครับเป็นดาวจรนะครับ ดาวจรโคจรมาทำมุมเล็ง 90 องศาทำให้ เรื่องของ ดวงดาวดวงนี้ครับส่งผลอิทธิพลให้กับดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์มากพอสมควรนะครับถือว่าเป็นดวงที่ดีพอสมควรมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับได้คู่หุ้นส่วนดีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนดีในรอบเดือนมกราคมคือตั้งแต่ปลายเดือนนะครับตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงสิ้นเดือนนะครับที่ดาวที่โคจรนะครับ เรื่องของกระดุมพระครับ เรื่องของกระดุมพระ ในราศีกันครับเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวพุธนะครับ ดาวพุธโคจรส่องแสงอยู่ในราศีธนูครับโคจรเคลื่อนย้ายมีราศีธนู เป็นราศีปัตตนุกระดุมพระสัจจพันธุปุตตะในราศีของปุตตะครับ ฉะนั้นดาวกระดุมพระการเงินการทองนะครับในช่วงนี้ ดาวศุกร์ก็ดีครับดาวศุกร์ก็ดีครับดาวศุกร์ดวงนี้เป็นดาวเกี่ยวกับการเงินโชคลาภอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับในรอบเดือนมกราคมครับสมาชิกที่เกิดราศีสิงห์ครับการเงินการทองสภาพคล่องอาจจะมีปัญหาติดขัด หรือว่าฝืดเคืองนะครับฝืดเคืองติดขัดยังติดขัดอยู่นะครับยังไม่สดใสยังไม่ราบรื่นนะครับเรื่องของการเงินเรื่องของชีวิตครอบครัวคู่ครองความรักก็เช่นเดียวกันนะครับ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวราหูสถิตอยู่ในเรือนกัมมะปัตตนิมรณสุภาพกัมมะเหน็ดเหนื่อยกับชีวิตครอบครัวชีวิตคู่นะครับ เหน็ดเหนื่อยมากในช่วงนี้ครับเพราะดาวศุกร์ดาวความรักก็ดีครับดาวศุกร์ดาวความรักมาตกเป็นอรินะครับมาตกเป็นอริกับเจ้าเรือนของดวงชะตาชีวิตท่านนะครับเมื่อตกเป็นอริทำให้มีอุปสรรคชีวิตครอบครัวชีวิตความรักไม่ราบรื่นไม่สดใสเช่นเดียวกับเรื่องของการเงินการทองเช่นเดียวกันครับ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะครับเรื่องของการเงินการทองนะครับส่วนเรื่องของอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานครับดาวราหูตกกัมมะ ดาวราหูตกกัมมะอยู่ใน แล้วดาวพฤหัสนะครับมาอยู่ในเรือนของดาวราหูช่วงนี้การประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงาน ไม่เอื้ออำนวยเท่าที่ควรนะครับมีอุปสรรคติดขัดพอสมควรนะครับควรระมัดระวังการลงทุนนะครับถ้าการลงทุนในรอบเดือนมกราคมนะครับหรือว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็ไม่ค่อยราบรื่นควรระมัดระวังนะครับจะถูกคน คิดร้ายคิดไม่ดีครับคิดเอารัดเอาเปรียบคิดต้มโกงทรยศหักหลังเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานการลงทุนนะครับในช่วงนี้ไม่ค่อยราบรื่นนะครับส่วนเรื่องของราภะครับเรื่องของราภะโชคลาภลาภลอยครับดาวจันทร์นะครับสถิตอยู่ในเรือนของราภะเจ้าเรือนราภะครับแต่ดาวเจ้าเรือนราภะคือดาวพุธมาเป็นประเกษตรอยู่ในราศีธนูครับมาในราศีธนูฉะนั้นดาวจันทร์จะโคจรเคลื่อนย้ายมาในราศีกรกฎในวันที่ 17 ครับฉะนั้นโชคลาภลอยอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับในช่วงเดือนมกราคมเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภควรระมัดระวังครับสมาชิกที่เกิดราศีสิงห์ครับไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยสุขสมหวังเท่าที่ควรครับนี่เป็นการวิเคราะห์ดวงโดยรวมทั่วไป สำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงตั้งแต่วันที่ 16 นะครับมกราคมจนถึง 31 มกราคมโดยรวมทั่วไปครับที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกที่เกิดราศีสิงห์โดยรวมนะครับจะได้รับทราบข้อมูลครับมาดูทักษะวันเกิดของแต่ละท่านนะครับท่านที่เกิดราศีสิงห์ครับ ตั้งทักษะวันเกิดแต่ละวันย่อมส่องแสงหรือว่าย่อมเกื้อหนุนไม่ส่งผลไม่เท่าเทียมกันนะครับมาดูท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์อาทิตย์เป็นบริวารตามทักษะนะครับอาทิตย์เป็นบริวาร ดาวบริวารโคจรอยู่ ในราศีมังกรซึ่งเป็นราศีอริครับในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมที่ 1 ถึงวันที่ 16 นะครับดาวบริวารเสียเมื่อบริวารเสียเป็นอริเมื่อเป็นอริกันในที่คือมีเกณฑ์ที่ต้องเสียทรัพย์เสียเงินเสียทอง ซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 16 ครับถ้าหลังจากวันที่ 17 นะครับดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาในราศีกุมในวันที่ 17 ครับในเรือนของปัตตนิครับบริวารเป็นปัตตนิปัตตนิเป็นบริวารจะได้ข้าวได้ของเข้ามาแทนที่ครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะราบรื่นครับจะมีโชคลาภได้ข้าวได้ของเข้ามาครับแต่ต้องหลังวันที่ 17 ไปนะครับจนถึงสิ้นเดือนนะครับดาวบริวารถึงจะส่งผลดีครับบริวารอายุสุขภาพครับสุขภาพไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บไม่มีปัญหาแล้วครับเรื่องนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชเช่นเดียวครับดาวเดชเดินดีครับเดชยังเดินดีอยู่ครับคิดทำการสิ่งใดก็ยังฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับดาวเดชไม่เสียครับวันอายุเดชวานอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวพุธคือดาวสีดาวสีส่งเสริมความสำเร็จมีโชคลาภลอยบ้างเล็กน้อยครับมีบ้างเล็กน้อยในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 16 ครับถ้าหลังจากวันที่ 17 โชคลาภลอยอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนะครับวันยุเดชสีมูละครับดาวเสาร์คือดาวมูละนะครับดาวมูละจรโคจรมาอยู่ในของอรินะครับเปลี่ยนโยกย้ายเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับเย็นย้ายย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานครับปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะครับหรือว่าเดินทางไกลบ่อยครับตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงเดือนสิ้นเดือนนะครับในรอบเดือนมกราคมมีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายย้ายที่อยู่ที่อาศัยย้ายหน้าที่การงานย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน ในทางที่ดีขึ้นนะครับวันยุเดชศรีมุละ อุตสาหะนะครับดาวอุตสาหะพฤหัสโคจรในเรือนของปัตตานีครับในเรือนของปัตตานีฉะนั้นได้คู่หุ้นส่วนคือเกี่ยวกับหน้าที่การงานราบรื่นดีครับในรอบเดือนมกราคมครับวันยุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีครับราหูเป็นดาวมนตรีครับจะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานในรอบเดือนมกราคมครับส่วนดาวกาลกินีครับศุกร์เป็นกาลีไม่ส่งผลกับดวงชะตาจริงท่านเพราะดาวศุกร์นี้โคจรอยู่ในดาวกาลกินีอยู่ในเรือนของอริไม่ส่งผลนะครับไม่ส่องแสงสว่างถึงนะครับทำให้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ก็ยังมีความราบรื่นเรื่องของ วานยุเดชศรีมูละอุตสาหะตำแหน่งที่การงานดีขึ้นนะครับท่านหลังจากวันที่ 17 เป็นต้นไปจะมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อข้าวซื้อของใหม่เข้ามานะครับในรอบเดือนมกราคมครับนี่ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ราศีสิงห์นะครับวันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์ราศีสิงห์ครับจันทร์เป็นบริวารครับจันทร์บริวารโคจรสถิตอยู่ในราศี ราศีเมถุนในวันที่ 16 นะครับ ถ้าจันทร์โคจรเคลื่อนย้ายวันที่ 17 บริวารในช่วงวันที่ 17 18 19 อาจจะไม่ดีครับ เกณฑ์เสียข้าวเสียของเสียเงินเสียทองนะครับในช่วงนี้ครับ แต่หลังจากวันที่ 20 ไปแล้วบริวารก็จะเดินดีครับ โคจรทับลัคนาเกิดได้โชคได้ลาภเข้ามากับแทนที่นะครับ บริวารนะครับเป็นช่วงๆเพราะดาวจันทร์นี้เคลื่อนย้ายเร็วนะครับ 2 วันครึ่งโคจรเคลื่อนย้ายในราศีหนึ่งครับฉะนั้นดาวจันทร์อิทธิพลของดาวจันทร์ไม่ส่องแสงเต็มที่ครับไม่ส่องแสงไม่ส่งผลเต็มที่ แต่ถ้าได้รับอิทธิพลของดาวใหญ่อยู่ในดาวใหญ่ที่เกื้อหนุนก็จะส่งผลไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ แต่หลังจากวันที่ 20 เป็นต้นไปท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ราศีสิงห์จะมีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับ วันอายุสุขภาพนะครับ อังคารคือดาวอายุสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาครับช่วงนี้ครับสุขภาพดีครับไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชเช่นเดียวครับ เดชก็เดินดีครับพุธคือเดชเดชยาพาทีสิ่งใดก็จะมีโชคลาภลอยนะครับก็จะประสบความเร็วความโชคดีครับเดชเดินดีครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับเสาคือสีครับสีไม่ส่งเสริมความสำเร็จนะครับอาจจะเหนื่อยครับทำการสิ่งใดจะเหนื่อยนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับวันอายุเดชสีมูละครับดาวมูละ พฤหัสคือดาวมูละเล็งลัคนาเกิดครับมาเล็งลัคนาเกิดได้ข้าวได้ของได้คู่หุ้นส่วนนะครับคู่หุ้นส่วนเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านได้รถได้บ้านเป็นไปได้มากที่สุดนะครับเกณฑ์ซื้อรถใหม่มีเป็นได้มากที่สุดนะครับในช่วง ในเดือนมกราคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันจันทร์ราศีสิงห์ครับวันอายุเดชสีหุละอุตสาหะนะวันอายุเดชสีหุละอุตสาหะหน้าที่การงานเดินดีครับเรื่องของหน้าที่การงานก็ถือว่าดาวราหูตกกัมมะอุตสาหะวิริยะก็ถือว่ายังสงบนิ่งอยู่นะครับยังดีราบรื่นดีอยู่ครับอุตสาหะมนตรีครับดาวศุกร์คือดาวมนตรีดาวมนตรีเป็นอริช่วงนี้นะครับเดือนมกราคมก็ต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าที่จะขอความอนุเคราะห์สงเคราะห์จากผู้อื่นนะครับส่วนดาวกาลกินีครับ อาทิตย์เป็นกาลีครับอาทิตย์เป็นกาลีณวันที่1ถึงวันที่16ไม่ส่งผลครับแต่ถ้าวันที่17เป็นต้นไปถึงสิ้นเดือน ดาวอาทิตย์เป็นกาลีเล็งลัคนาเกิดเป็นดาวประเกษตรเป็นดาวประเกษตรจะส่งผลในทางที่ดีนะครับจะส่งผลในทางที่ดีได้ข้าวได้ของมาแทนที่ครับไม่ใช่ดาวอาทิตย์จะเป็นกาลีเล็งลัคนาเกิดแต่ ในมุมกลับนะครับเพราะดาวอาทิตย์ดาวเป็นดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์ดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์เมื่อมาอยู่ในตำแหน่งของเป็นประเกษตรแต่เป็นดาวกาลกินีกลับกลายเป็นส่งผลดีให้กับดวงชะตาที่นั่นที่เกิดราศีสิงห์แต่ฉะนั้นตั้งแต่วันที่17เป็นต้นไปเกณฑ์มีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวนี่คือดวงท่านที่เกิดใน วัน จันทร์ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ราศีสิงห์ครับนี่เป็นการดูวิเคราะห์ดวงวันจันทร์นะครับท่านที่เกิดวันจันทร์ราศีสิงห์ สรุปนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ราศีสิงห์ครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความสุขมีความราบรื่นดีครับในช่วงนี้ครับเกณฑ์ที่จะได้ซื้อข้าวซื้อของนะครับเกณฑ์ที่จะได้ซื้อรถซื้อบ้านเป็นไปได้มากที่สุดนะครับในรอบเดือนมกราคมครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคารราศีสิงห์ครับ อังคารครับ อังคารเป็นบริวารครับบริวารโคจรสถิตอยู่ในราศี ธนูซึ่งเป็นราศีปุตตะครับไม่ตำแหน่งไม่เสียครับไม่มีปัญหาเรื่องวุ่นวายกับบุตรธิดานะครับถือว่าบริวารบุตรธิดาช่วงนี้ถือว่าราบรื่นดีครับไม่เสียทรัพย์ไม่เสียข้าวเสียของเสียเงินทอง บุตรบริวารบุตรธิดาไม่ทำความเดือดร้อนให้ก็ถือว่าราบรื่นดีครับช่วงนี้ครับวันอายุ สุขภาพแข็งแรงดีครับพุธเป็นดาวอายุสุขภาพดีไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บบีบเบียนครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชครับเสาคือเดชครับเดชเป็นอริครับช่วงนี้นะครับคิดการทำสิ่งใดก็อาจจะไม่ค่อยสุขสมหวังนะครับไม่ค่อยดังใจคิดนะครับ ไม่ค่อยดังใจคิดพูดมากเหนื่อยมากครับในรอบนี้ครับต้องควรพูดแต่น้อยครับคิดจะทำการสิ่งนู้นสิ่งนี้ก็ทำให้มันติดขัดเหนื่อยครับวันอายุเดชเพราะดาวเดชเดชไม่ดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับพฤหัสคือดาวสีดาวสีส่งเสริมความสำเร็จความโชคดีนะครับเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลอยมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลราบรื่นดีครับในรอบเดือนมกราคมนะครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละราหูเป็นดาวมูละนะครับตกเรือนกัมมะไม่มีเกณฑ์โยกย้ายหรือได้เกณฑ์รับแต่งตั้งตำแหน่งที่การงานดีขึ้นครับในช่วงนี้ครับได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานที่ดีขึ้นในช่วงเดือนมกราคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอังคารครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะ ดาวอุตสาหะครับดาวอุตสาหะช่วงนี้มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานเพราะดาวศุกร์ครับโคจรย้ายมาอยู่ในราศีมังกรนะครับในช่วง วันที่ 14นะครับย้ายมาราศีมังกรเมื่อในตกในราศีมังกรนะครับเป็นดาวอุตสาหะอุตสาหะเสียครับเมื่อดาวอุตสาหะเสียเกณฑ์ตั้งแต่วันที่15 16จนถึงสิ้นเดือนเกณฑ์โยกย้ายตำแหน่งที่การงาน โยกย้ายในทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าดวงดาวพฤหัสค้ำจุนอยู่นะครับพฤหัสค้ำจุนอยู่ในเรือนปัตตานีครับวันอายุเดชสีพึ่งเป็นดาวสีครับดาวสีส่งเสริมความสำเร็จความโชคดีในตำแหน่งหน้าที่การงานครับในช่วงเดือนมกราคมครับ วันอายุเดชสีมุละอุตสาหะมนตรีครับดาวมนตรีคือดาวอาทิตย์ครับช่วงนี้คิดทำการสิ่งใดก็พึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าครับพอดาวมนตรีเสียเมื่อดาวมนตรีเป็นอริคิดอาทิตย์จะขอพึ่งพาคนอุปสรรคคำจุนเจอถือว่าเหนื่อยครับในรอบเดือนมกราคมครับ วันอายุเดชสีมุละอุตสาหะมนตรีกาลีครับส่วนจันทร์เป็นกาลกินีไม่ส่งผลเต็มที่เต็มร้อยครับไม่ส่งผลเต็มที่จะร้อยจันทร์เคลื่อนย้ายเร็วครับโดยรวมทั่วไปท่านที่เกิดในวันอังคารก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่มีความโชคดีครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารราศีสิงห์ครับในรอบเดือนมกราคมนะครับ วันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด วันพุธกลางวันครับพุธเป็นบริวารครับดาวบริวารโคจรสถิตในราศีธนูครับซึ่งเป็นราศีของบุตตะครับฉะนั้นช่วงนี้บุตรบริวารลูกหลาน ถือว่าราบรื่นดีนะครับไม่ทำความเดือดร้อนไม่ทำให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับช่วงนี้ถือว่าบริวารเดินดีบริวารไม่เสียครับ แหวนอายุสุขภาพครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้างนะครับช่วงนี้สำหรับสมาชิกที่เกิดวันพุธกลางวันครับดาวเสาร์เป็นดาวอายุจรโคจรเป็นอริครับเกณฑ์ที่จะเก็บไข้ได้ป่วยบ่อยครับป่วยวันเรียกว่าช่วงนี้ครับอันนี้ปัญหาเรื่องระบบเส้นประสาทนะครับเส้นประสาทในร่างกายปวดเมื่อยตึงนะครับกล้ามเนื้อ หรือว่าระบบเส้นต่างๆในร่างกายไม่ค่อยดีนะครับในรอบเดือนมกราคมครับวันอายุ เดชส่วนดาวเดชครับพฤหัสคือเดชตกในเรือนของปัตตนิคิดทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จดังได้ตั้งใจคิดครับเดชดีอำนาจดีวาสนาดีครับปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานดีขึ้นนะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับราหูคือสีครับสีส่งเสริมความสำเร็จในเรือนของ กรรมะได้รับแต่งตั้งหน้าที่การงานนะครับหน้าที่การงานดีขึ้นโชคลาภตำแหน่งที่การงานในรอบเดือนมกราคมนะครับวันอายุเดชสีมูละเพราะดาวศุกร์คือดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในที่เดินทางบ่อยครับหรือว่าโยกย้ายหน้าที่การงานคือปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานดีขึ้นครับในรอบเดือนมกราคมครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะนะครับดาวอุตสาหะครับหน้าที่การงานจรช่วงตั้งแต่วันที่ 1ถึงวันที่16 15 มกราคมครับดาวอุตสาหะไม่ดีครับ อุตสาหะปริยะไม่ดีมีการปรับเปลี่ยนเตรียมที่จะโยกย้ายครับถ้าดาวอุตสาหะโคจรมา เล็งลัคนาเกิดในวันที่ 17 ถึงสิ้นเดือนครับดาวดวงนี้ครับอาทิตย์นะครับเป็นดาวอุตสาหะได้รับแต่งตั้งหน้าที่การงานเปลี่ยนหน้าที่การงานใหม่แน่นอนครับในช่วง ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงสิ้นเดือนมกราคมครับได้งานใหม่ท่านที่กำลังมองหา งานสมัครงานไว้ช่วงนี้ก็ถือว่ามีความสุขมีความราบรื่นดีครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับเกณฑ์ที่ต้องได้หน้าที่การงานปรับเปลี่ยนแต่งระดับหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะครับเกณฑ์มีโชคลาภหน้าที่การงานครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับวันยุเดชศรีมละอุตสาหะมนตรีครับ มนตรีครับดาวมนตรีนะครับดาวมนตรีจันทร์คือมนตรีตกเรือนลาภะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับช่วงนี้ครับ ดาวมนตรีไม่เสียครับส่วนดาวอังคารเป็นดาวกาลกินีครับดาวอังคารเป็นกาลีกาลีที่ตกเดือนบุตตะให้ระวังบุตรชายนะครับทำความเดือดร้อนให้นะครับในช่วงเดือนมกราคมครับบุตรไม่ค่อยราบรื่นครับบุตรชายไม่ค่อยดีครับมีปัญหาทำให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเป็นกาลกินีหรือมีความขัดแย้ง ทางคำพูดกับบุตรนะครับกับบุตรมากกว่านะครับในรอบเดือนมกราคมครับนี่คือท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์นะครับราศีสิงห์ครับวันเสาร์ราศีสิงห์เสาร์เป็นบริวารครับบริวารตกเป็นอริครับบริวารเป็นอรินะครับในที่นี้เกณฑ์เสียทรัพย์เสียเงินเสียข้าวเสียของนะครับหรือว่าเกณฑ์ซ่อมแซมเครื่อง อุปกรณ์ภายในครอบครัวภายในครัวเรือนเครื่องใช้ต่างๆครับในช่วงนี้ครับดาวเสาร์เสียครับ วันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยครับ ถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีครับในรอบเดือนมกราคมครับวันอายุเดชสนดาวเดชราหูคือเดชตกเรือนกัมมะครับประกอบอาชีพการงานก็มีความราบรื่นดีครับเดชดีพลังดีอำนาจดีครับคิดทำการสิ่งใดก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับ วันอายุเดชสีสนดาวสีครับสุขคือสีสีไม่ส่งเสริมต้นกวนครับเรื่องของการเงินชีวิตความรักไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อย happy ครับช่วงเดือนมกราคมครับอาจจะมีสะดุดปัญหาอุปสรรคเรื่องของการเงินการทองเรื่องของชีวิตครอบครัวคู่ครองความรักครับช่วงนี้ครับ วันอายุเดชสีมูละครับดาวอาทิตย์คือดาวมูละนะครับดาวมูละ ได้ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นมาครับจนถึงวันที่15เกณฑ์โยกย้ายเดินทางบ่อยครับแต่วันที่17เป็นต้นไปดาวมูละจะเป็นคู่หุ้นส่วนครับอยู่ในคู่หุ้นส่วนได้โชคได้ลาภได้ข้าวได้ของครับ ช่วงนี้ครับหรือว่า ได้ข้าวได้ของสิ่งซื้อข้าวซื้อของเข้ามาในบ้านนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่17จนถึงสิ้นเดือนมกราคมครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะนะครับดาวอุตสาหะดาวอุตสาหะจรครับคือดาวจันทร์ครับอุตสาหะราบรื่นดีครับช่วงนี้ครับไม่มีอุปสรรคปัญหาเรื่องหน้าที่การงานครับอุตสาหะมนตรี ดาวอังคารคือดาวมนตรีครับบุตรชายนะตรงเรือนของบุตรบุตรชายอุปถัมภ์ค้ำจุนในเคราะห์เกื้อกูลครับแต่บุตรหญิงครับเป็นกาลินีครับบุตรหญิงเป็นกาลีในที่ดาวพุธ ตกเป็นกาลินีบุตรหญิงเป็นดาวกาลีนะครับมีปัญหาขัดแย้งกับเรื่องทางความคิดของบุตรหญิงมากกว่านะครับหรือว่ามีปัญหาบุตรธิดานะครับเจ็บไข้ได้ป่วยในรอบเดือนมกราคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ วันพฤหัสบดีราศีสิงห์ครับพฤหัสเป็นบริวารนะครับพฤหัสเป็นบริวารโคจรสถิตอยู่ในเรือนของปัตตานีครับ ในราศีกุมครับซึ่งเป็นเรือนปัตตานีทำมุม90องศาครับได้ข้าวได้ของครับเกณฑ์ซื้อ เกณฑ์ที่จะได้รถได้บ้านที่อยู่ที่อาศัยครับช่วงเดือนมกราคมครับเกณฑ์ปรับเปลี่ยนรถใหม่เป็นมีโอกาสที่จะต้องซื้อรถใหม่แน่นอนครับในช่วงเดือนมกราคมครับประมาณอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนะครับวันอายุเดชสนดาวเดชครับ ศุกร์คือเดชครับเดชไม่ค่อยดีนะครับเดชไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับทำการสิ่งใดก็อาจจะเหนื่อยบ้างนะครับ ตรงนี้ครับอาจจะมีเหนื่อยบ้างนะครับดาวเดชเสียครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวอาทิตย์คือดาวสีตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15ดาวสีไม่ค่อยดีไม่ค่อยสำเร็จแต่ทางวันที่17เป็นต้นไปดาวอาทิตย์จะโคจรย้าย มาอยู่ในราศีกุมครับซึ่งเป็นดาวสีตกเรือนของปัตตนิสีส่งเสริมความสำเร็จความโชคดีได้คู่หุ้นส่วนได้ข้าวได้ของนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่17มกราคมเป็นต้นไปนะครับ วันอายุเดชสีมูละครับจันทร์คือดาวมูละ ดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางนะครับถือว่าสงบดีนิ่งอยู่กับที่ครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับดาวอุตสาหะหน้าที่การงานดีไม่มีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานครับมนตรีครับ ดาวมนตรีนะครับพุธคือดาวมนตรีดาวมนตรีตกเรือนบุตรบุตรธิดาอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนี่ครับเป็นที่พึ่งนะครับหรือว่าบุตรธิดาให้ที่พึ่งนะครับสำหรับท่านที่มีบุตรนะครับท่านที่ไม่มีบุตรก็บริวารให้คุณให้โชคให้ลาภดีครับในรอบเดือน มกราคมครับนี่คือท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับส่วนดาวเสาร์เป็นกาลกินีตกในเรือนอริไม่ส่งผลกับดวงชะตาจึงท่านไม่เบียดครับถือว่าท่านที่เกิดในวันพฤหัสเป็นวันอีกวันหนึ่งครับในรอบเดือนมกราคมมีความสุขมีความราบรื่นมีความสมหวังมีความโชคดีนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสราศีสิงห์ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับพุธกลางคืนครับพุธกลางคืนวันราหูพุธกลางคืนนะครับราศีสิงห์ครับพุธเป็นบริวารครับบริวารตกในเรือนของกัมมะครับบริวารหมายถึงหน้าที่การงานครับหน้าที่การงานเป็นบริวารช่วงนี้นะครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับการประกอบอาชีพหน้าที่การงานครับเพราะว่าหน้าที่การงานยุ่งนะครับหรือว่างานอาชีพที่ทำอยู่นะครับมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะครับในสิ่งคนรอบข้างนะครับถ้าเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็น ถ้าเป็นผู้ดูแลอยู่ในหน่วยงานนั้นหรือจะทำให้ท่านวุ่นวายเรื่องของบริวารในที่ทำงานทำการของท่านครับแต่ไม่เสียหายนะครับถือว่ายังดีอยู่ครับบริวารอายุสุขภาพให้รองปัญหาเรื่องสุขภาพของท่านครับดาวศุกร์เป็นดาวอายุจรตกเรือนอริครับมีปัญหาเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยครับควรระมัดระวังนะครับ วันอายุเดชส่วนดาวเดชครับจงแต่วันที่1ถึงวันที่15ดาวเดชเสียครับดาวเดชเสียจะถูกตำหนิติติงอยู่เลยครับแต่ถ้าหลังจากวันที่17เป็นต้นไปดาวเดชโคจรเข้ามาในเรือนของปัตตนิและคู่กับดาวพฤหัสเดชจะส่งผลเกื้อหนุนจุนเจือนะครับถ้าคิดทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จความโชคดีนะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับจันทร์คือสีส่งแสงความสำเร็จความโชคดีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยครับวันอายุเดชสีโมละครับอังคารคือดาวมูละ ดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับสงบนิ่งอยู่กับที่นะครับอุตสาหะนะครับพุธคือดาวอุตสาหะ ดาวอุตสาหะหน้าที่การงานยังมั่นคงดีครับช่วงนี้ครับดาวอุตสาหะไม่เสียครับมนตรีครับเสาเป็นดาวมนตรีนะครับเสาเป็นดาวมนตรีดาวมนตรีในที่นี้ขาดที่พึ่งไร้ที่พึ่งครับต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับในรอบเดือนมกราคมครับส่วนดาวพฤหัสเป็นดาวกาลิกินี ดาวกาลิกินีตกในเรือนของปัตตนิควรระมัดระวังครับควรระมัดระวังจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิติติงนะครับถูกคนคิดร้ายคิดไม่ดีก็ต้องระวังปัญหาเรื่องต่างๆเกิดขึ้นนะครับปัญหาเรื่อง อาจจะมีปัญหาถูกโดน ลูกหลงหรือว่าถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกกลั่นแกล้งถูกต้มถูกโกงถูกเรียกถูกข้างหลังถูกจ้องจับผิดนะครับในรอบเดือนมกราคมครับนี่คือดาวพฤหัสเป็นกาลีครับเดือดร้อนตนเองครับให้ระมัดระวังเรื่องคดีความบ้างนะครับช่วงนี้ครับในสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับในราศีสิงห์ครับ วันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันศุกร์ครับศุกร์เป็นบริวารครับ ศุกร์ราศีสิงห์ศุกร์เป็นบริวารตกเป็นอริครับโคจรในราศีมังกรนะครับเป็นอรินะครับเป็นอริเกณฑ์เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของนะครับช่วงนี้ครับเกณฑ์ใช้จ่ายเงินทองมากครับบริวารเสียครับวันอายุสุขภาพเช่นเดียวครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15ดาวอายุจรเสียครับฉะนั้นอายุจรเสียสุขภาพก็ไม่ค่อยดีครับแต่หลังจากวันที่17เป็นต้นไปดาวอายุจะโคจรเข้าในราศีกุมราศีกุมในเรือนของปัตนิสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายครับเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่นดีขึ้นครับแต่ต้องหลังจากวันที่17เป็นต้นไปครับ วันอายุเดชส่วนดาวเดชครับดาวเดชก็เดินดีครับเดชไม่เสียครับเดชไม่เสียคิดทำการสิ่งใดก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีอังคารคือสีครับส่งเสริมความเร็วความโชคดีครับ วันอายุเดชสีมูละครับ พุธคือดาวมูละนะครับไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับเดี๋ยวผมดิ้งอยู่กับที่ครับอุตสาหะครับวันยุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานเสาคือดาวอุตสาหะอุตสาหะวิริยะอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับเบื่อหน่ายหน้าที่การงานในรอบเดือนมกราคมนะครับวันยุเดชสีมูละ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีครับ พฤหัสคือดาวมนตรีนะครับมีผู้ทำความจุนนะมีคู่หุ้นส่วนได้คู่หุ้นส่วนได้คู่ครองนะครับหรือเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภได้เข้าได้ของเข้ามาครับในช่วงเดือนมกราคมครับส่วนดาวกาลกินีราหูเป็นกาลีตกเรือนกัมมะครับตกเรือนกัมมะควรระมัดระวังนะครับหรือว่ามีเกณฑ์โยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานครับในช่วงเดือนมกราคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวอุตสาหะเดิมนะครับวันอายุเดชศรีมละอุตสาหะเดิมตกเป็นอริครับตกเป็นอริแล้วก็มีดาวราหู เป็นดาวกาลกินีตกในเรือนของกัมมะ เมื่อตกเรือนของกัมมะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหน้าที่การงานแน่นอนครับในช่วงเดือนมกราคมครับ นี้เป็นการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดของสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีสิงห์ครับ ผมก็วิเคราะห์วิจารณ์ดวงดาวที่โคจรส่งผลสัมพันธ์ลัคนาเกิดของแต่ละคนแต่ละท่านที่เกิดในแต่ละวันเป็นเช่นไร ผมก็วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของท่านสมาชิกครับ จะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ ส่วนเลขเด่นตามดวงครับ เลขเด่นตามดวงในงวดประจำวันที่ 17 มกราคมครับ ดวงดาวที่โคจรสถิตนะครับทำมุม 90 องศาคือดาวพฤหัสบดีครับ เมื่อดาวพฤหัสบดีทำมุม 90 องศา และจะมีดาวอาทิตย์โคจรเข้าไปเคลื่อนย้ายทับพฤหัสอยู่ในวันที่ 17 นะครับ ในวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกตัวเลขโดดเด่นที่สุดคือเลข 1551 ครับ 1551 เป็นเลขที่โดดเด่นที่สุดครับ แล้วก็ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของราศีดาวราหูครับราศีของเดือนราหูบางคนที่จะเป็น 1551 1881 5885 หรือ 581 หรือ 185 ครับ อยู่ในกลุ่มนี้เป็นเลขเด่นตามดวงสำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์ในงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดที่ผมได้วิเคราะห์ วิจารณ์ดวงดาวที่โคจรส่งผล กับลัคนาเกิดของท่านที่เกิดราศีสิงห์ในรอบเดือนมกราคม 2565 ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิด วิเคราะห์ดวงดาวชะตาชีวิตให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชม ที่เกิดในแต่ละราศีจะได้ ติดตามหาข้อมูลในแต่ละราศีต่อไปครับขอสมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ ช่วงนี้สภาวะโรคระบาดโควิด -19 ยังระบาดหนักอยู่ควรระมัดระวังตนเองครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ตามครับควรที่จะสวมใส่แมสทุกครั้งครับมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือพกติดตัวไปด้วยครับ จะได้ชำระล้างนะครับล้างสะอาดทำความสะอาดตามร่างกายจะได้ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนทุกคนนะครับ เมื่อโรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนสุขภาพดีการประกอบอาชีพการงานก็จะส่งผลดีครับในสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขมีความโชคดีมีความสมหวัง โชคลาภการเงินการทองไหลมาเทมาประกอบอาชีพทำธุรกิจในที่การงานให้มีความร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ